เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปให้ ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ sound card x60 ตัวนี้นะครับ อาการต่อ ต่อลำโพงภายนอกไม่ติด นะครับ หรือไม่ดังนั่นเองเนาะ
Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel พบกับผม เช่นเคยนะครับ Boy นั่นเองนะครับ ก็ผ่านมาหลายอาทิตย์ หนึ่งเดือนเต็มๆเลยมั้งเนี่ย เดือนหนึ่งกับอีก ครึ่งเดือนเนาะ ที่เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายเดือนแล้ว มาหลาย มาหลายวัน ไม่ได้เจอมาหลายวัน ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปให้ ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ sound card x60 ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า อาการต่อ ต่อลำโพงภายนอกไม่ติด นะครับ หรือไม่ดังนั่นเองเนาะ ก็ตรงนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะน่าจะ สองสามคลิปแล้ว น่าจะได้อยู่ เวลาเปิดเครื่องเราก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ สีแดงผมสีแดงตรงกลางนี่นะ กดเข้าไป อันนี้เอาง่ายๆเลยนะ แบบ สั้นๆ แบบได้ใจความ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะ ถึงปลายปีอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นปีใหม่อีกแล้ว อีกไม่กี่วัน ที่จะถึงนี่เองนะ ก็ช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ใครนอนอยู่แล้วก็อากาศหนาวก็รีบห่มผ้าที่หน้าอกได้เลยนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นหวัดนะ ผมเป็นไปแล้วนะครับ เพิ่งจะหาย แล้วก็พอหายดีก็เริ่มมาทำคลิปนี่แหละ แล้วก็วันนี้จะมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อที่ลำโพง เข้าเรื่องต่อที่ลำโพงนี่นะ เหมือนเดิมลำโพงวิทย์ยี่สิบสองเรานี่เองนะครับ ลำโพงของผมจะต่อสายที่เป็นสองขีดได้เท่านั้น สองขีดเท่านั้นนะ ที่จะต่อลำโพงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นสี่ขีดแบบนี้จะต่อไม่เข้านะ อันนี้ตรงนี้ เขาจะมีลำโพง ต่อออกไปลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยตรงนี้ มันจะมีสอง สองช่องนี่ เห็นไหม ของช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย ช่องไหนก็ได้นะครับ มันจะเป็น headset ทั้งคู่นะ อืม โอ ที จี เราไม่ต้องต่อก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงว่า เราต่อแล้วเนี่ย มันออกไปที่ลำโพงภายนอกหรือเปล่านะ จะเอาเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วกันเนาะวันนี้ กะว่าจะใช้สองตัว เราก็เปิดลำโพงขึ้นมา โอเค ไมค์อยู่ไหนนะ หาช่องต่อไมค์นะครับ ตัวนี้จะมีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ต่อได้สามช่องนะครับ หรือว่าใช้เป็นไมค์ dynamic ก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องใช้ตัวแปลงนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ทั้งสามช่องเลยนะครับ เราก็นำไมค์ อันนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะที่ผมจะเสียบ ใครจะใช้เป็นไมค์ dynamic ก็ได้ แต่ว่านั่นแหละ อย่างว่าจะต้องใช้ตัวแปลงมันด้วยแล้วกันนะครับ test หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ ทดสอบ เช็ค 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 อันนี้ อันนี้เป็นไมค์ที่ลำโพงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไมค์ เป็นไมค์ที่เพื่อนได้ยินตรงนี้ด้วยนะ เร่งเสียงหน่อย โอเค test test ทดสอบ เรามาดูตรงนี้นะครับ เวลาเราจะใช้ให้เสียงมันออกไปลำโพงเนี่ย เราก็ปรับตรงที่ตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับ ปรับกลางแหลมทุ้มให้เสียงมันแบบ balance กันนะนะ แล้วก็เราก็จะเปิดที่ลำโพงนะครับ เวลาเราต่อลำโพงภายนอกแล้วเนี่ย เราปรับตรงนี้นะครับ มอนิเตอร์นะ เวลาเราเบาเสียงเนี่ย เบาได้ เบาเบาเบาจนแบบไม่มีเสียงที่ลำโพงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ใครจะจะเอาตัวนี้ไปร้องคาราโอเกะมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าพยายามตั้งลำโพงให้มันไกลกับไมค์เรานะครับ ตัวนี้มันมันไม่ได้แบบลดอาการหอนของไมค์นะ ถ้าอยากให้ลดอาการหอนของไมค์เนี่ย เราจะต้องไปซื้อรุ่นที่มันพรีเมียมหรือมีเกรดมากกว่านี้นะครับ อันนี้มันก็ราคาถูกนะ แล้วก็เวลาใครต่อลำโพง ลำโพงแบบต่อเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ ให้เปิดตรงนี้ไว้ให้สุดเลยนะครับ เนี่ยพวก Accompany อะไรพวกนี้ เวลาเราเปิดเพลงเข้าไปเนี่ย อยากจะให้เปิดให้สุดเลย แล้วก็ไปเบาที่โทรศัพท์เอานะครับ เวลาเบาเสียงที่โทรศัพท์เราก็เบาตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปเบาที่โทรศัพท์เอา ไปไปเบาไปเบาที่โทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าเรานำเสียง sound card เนี่ยออกไปที่โทรศัพท์ เราสามารถเบาตรงนี้ได้นะครับ แต่เราจะเบาที่วิดีโอที่เราอัดเนี่ยไม่ได้นั่นเองนะ แต่ว่าเราเบาเสียงเพลงที่เราเปิดเข้ามาใน sound card ตัวนี้ได้นะครับ อ่าให้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ละ เนาะ ในการต่อมีไมค์นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งมีไมค์แล้วก็ มี ต่อที่ลำโพงนะครับลำโพงตัวนี้เปิดได้ที่สองขีดแล้วก็ ช่องสีเงินสามช่องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดเอฟเฟกต์ในนี้ได้เลยนะครับและใครจะกดเอฟเฟกต์ เนี่ยมันกดในนี้ได้เลย ผมจะ ลองเอาไมค์ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ ลำโพง เพื่อนๆก็คง ได้ยินนั่นแหละนะครับ อันนี้เวลาเรา ใช้ไมค์ตัวนี้อยู่ มันก็จะ อันนี้ผมเสียบไมค์ที่ โทรศัพท์นะ ไมค์ตัวนี้เลยนะครับ ไมค์ปกเสื้อ เดี๋ยวเราจะลองนำเข้าไปใกล้ๆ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 ก็จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับ เวลาเราออกไปไกลไกลไกลๆมันก็จะได้ยินเสียงเบาลงเบาลงแบบนี้นะครับ ได้ยินไหมเพื่อนได้ยินไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาเข้าไปใกล้อีกทีหนึ่ง โหลหนึ่งสองสามสี่ test ทดสอบหนึ่งสองสามสี่สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่จะเอามาบอก เพื่อนท่านนี้นะครับ ให้ ได้ไปต่อใช้งานนะครับเผื่อจะไปร้องคาราโอเกะหรือว่าไปทำงานต่างๆที่เกี่ยวกับการทำคลิปอัดวิดีโอไลฟ์สดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ที่มันไม่ออกหน้ามอนิเตอร์หรือว่าลำโพง ภายนอกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Have to Say Boy Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะครับ วันนี้ช่อง Have to Say ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย